ข้าวคำสุดท้ายของแม่ บุญอันยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต คือการตอบแทนพระคุณผู้ให้กำเนิด เสียงไก่ขันในยามรุ่งอรุณดังขึ้น ทั่วหมู่บ้านเล็กๆในต่างจังหวัด หญิงชราผมขาวคนหนึ่งชื่อแม่คำ ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เธอก่อไฟต้มน้ำ ล้างหน้า ล้างมือ แล้วหยิบหม้อข้าวเก่าที่ใช้อยู่ทุกวันขึ้นมา แม้แขนจะสั่น มือจะเหี่ยวย่น แต่เธอก็ยังทำอาหารด้วยความตั้งใจ เพราะวันนี้ ลูกชายคนเดียวของเธอ ที่ชื่อว่านนท์ จะกลับมาบ้าน หลังจากไปทำงานในเมืองใหญ่นานนับปี แม่คำเตรียมข้าวต้มหมูใส่ขิง ใส่พริกไทยเล็กน้อย กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบ้านไม้เก่า เธอจัดโต๊ะ เตรียมชามคู่หนึ่งไว้ แล้วนั่งรอลูกชาย สายตาเธอมองออกไปทางถนนดินแดง ที่ทอดยาวสุดสายตา รอยยิ้มอ่อนๆ ปรากฏขึ้น เมื่อเห็นรถเก๋งคันหนึ่ง แล่นฝุ่นตลบเข้ามา นนท์ก้าวลงจากรถ สวมเสื้อเชิ้ตขาว กางเกงสแลกหรู นาฬิกาเรือนเงินวาววับ แม่คำรีบเดินออกไป มือไม้สั่นด้วยความดีใจ ลูก แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน ลูกสบายดีไหม นนท์ยกมือไหว้พอเป็นพิธี ครับแม่ ผมกลับมาไม่นานนะ แค่แวะมาดูบ้านหน่อย แม่คำรีบเชื้อเชิญ ลูกหิวไหม แม่ทำข้าวต้มไว้ให้ เธอตักข้าวต้มร้อนๆใส่ชาม กลิ่นหอมอบอวน นนท์นั่งลงด้วยท่าที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นัก เขามองรอบบ้าน เห็นหลังคาสังกะสีเป็นสนิม เห็นผ้าขี้ริ้วพาดอยู่ตรงคือ แม่ อยู่แบบนี้ไม่เบื่อหรือ ทำไมไม่ซ่อมบ้านให้มันดีๆหน่อย แม่ยิ้มอ่อนๆ แม่อยู่ได้ลูก แค่มีบ้าน มีข้าวกิน มีลูกกลับมา แม่ก็สุขแล้ว นนท์ถอนหายใจ แล้วตักข้าวต้มขึ้นมาชิมคำหนึ่ง เขาเบ้หน้า จืดจังแม่ ใส่เครื่องปรุงหน่อยก็ไม่ได้ แม่คำหัวเราะเบาๆแม่กลัวลูกไม่ชอบเค็มนะลูก เลยใส่แต่น้ำต้มกระดูก นนวางช้อนลงดังก้อง แม่อยู่อย่างนี้แหละ ถึงไม่พัฒนาอะไรกับเขาเลย บ้านคนอื่นเขาใช้หม้อไฟฟ้า หม้อแรงดัน แม่ยังใช้หม้ออลูมิเนียมใบเดิม คำพูดนั้น เหมือนมีดแทงกลางใจแม่คำ แต่เธอยังพูดเสียงเบา แม่ไม่อยากให้ลูกลำบากซื้อของแพงมาให้ แม่ยังใช้ของเก่าได้ดีอยู่จ้ะ นนมองนาฬิกา ผมต้องเข้าเมืองแล้ว งานเยอะมาก แม่คำรีบตะโกนเรียกลูกตอนเดินออก ลูกเอานี่ไปกินระหว่างทางสิ แม่ห่อข้าวไว้ให้ แต่เขาไม่หันกลับมา มีเพียงเสียงรถที่แล่นออกไป พร้อมฝุ่นที่ฟุ้งคลุ้งปกคลุมหน้าบ้าน แม่คำมองตามจนสุดสายตา แล้วเอามือปาดน้ำตาเบาๆ เธอพูดกับตัวเองว่า แม่ดีใจแล้ว ที่ได้เห็นหน้าลูกอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป นนท์ ในเมืองหลวงประสบความสำเร็จระยะหนึ่ง แต่ยิ่งมีเงิน เขาก็ยิ่งเหินห่างจากบ้าน จนวันหนึ่ง เขาถูกเพื่อนร่วมงานหักหลัง สูญเสียทั้งเงินและชื่อเสียง ไม่มีใครเหลียวแล เขานั่งอยู่ริมถนน มองโทรศัพท์ แต่ไม่มีเบอร์ไหนให้โทรหาได้เลย นอกจากเบอร์หนึ่ง ที่เขาไม่ได้กดโทรมานาน เสียงสัญญาณดังตูดตูด แล้วตัดไป นนลองอีกครั้ง แต่ไม่มีคนรับสาย เขารู้สึกใจสั่น จึงตัดสินใจ ขับรถกลับบ้านในคืนเดียว เมื่อถึงบ้านหลังเดิม ประตูไม้เก่าปิดเงียบสนิท เขาเคาะเรียก แม่ แม่อยู่ไหม ผมกลับมาแล้ว แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ ประตูถูกผลักเบาๆแล้วเปิดออก ภายในบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงเทียนดวงเล็กๆที่ปลายหิ้ง ใต้แสงนั้น มีกรอบรูปแม่คำตั้งอยู่ พร้อมธูปที่ดับแล้ว บนโต๊ะ มีหม้อข้าวใบเก่า วางข้างกระดาษแผ่นหนึ่ง นนมือสั่น หยิบจดหมายนั้นขึ้นมาอ่าน ลูกแม่ แม่ไม่รู้ว่าลูกจะกลับมาเมื่อไร แม่อยากให้ลูกได้กินข้าวต้มที่แม่ทำอีกครั้ง หม้อนี้ แม่หุงไว้เผื่อลูก ถ้าลูกกลับมาแล้ว แม่คงไม่ได้อยู่ตักให้แล้ว แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่ภูมิใจที่ลูกได้เติบโต ขอให้ลูกใช้ชีวิตด้วยความดีนะลูก แม่จะคอยอวยพรอยู่ตรงนี้เสมอ นนท์ทรุดตัวลง ร้องไห้จนเสียงสั่น มือจับหม้อข้าวเก่าที่เย็นเฉียบ เขาตักข้าวขึ้นมากิน ทั้งที่น้ำตาไหลรินไม่หยุด ข้าวต้มคำนี้ไม่จืดเลย มันมีรสชาติ มีความรัก และการให้อภัย ที่แม่ทิ้งไว้ให้ คืนนั้น เขานั่งสวดมนต์ให้แม่ตลอดทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเดินไปทำบุญใส่บาตรหน้าวัด แล้วพูดกับหลวงพ่อว่า ผมอยากอุทิศบุญนี้ให้แม่ครับ และตั้งใจว่า จะใช้ชีวิตเพื่อชดเชย ใช้สิ่งที่ผมลืมทำ ตั้งแต่นั้นมา นนท์ก็เปลี่ยนไป เขาใช้เงินเก็บสร้างศาลาเล็กๆที่วัดใกล้บ้าน พร้อมป้ายเล็กๆเขียนไว้ว่า ศาลาแม่คำ ผู้ให้ชีวิต และคำสอนอันไม่สิ้นสุด นนท์ มักนั่งที่ศาลานั้นตอนเช้า และสวดมนต์ตักบาตรทุกวัน บางครั้ง เขาก็ยิ้มออกมา เมื่อกลิ่นข้าวต้มลอยมาจากครัววัด กลิ่นนั้น เหมือนข้าวคำสุดท้ายของแม่ พ่อแม่ไม่ต้องการสิ่งของหรูหรา สิ่งที่ท่านต้องการคือ คำพูดดีๆและเวลาจากลูก อย่ารอจนสายเกินไป เพราะเมื่อท่านจากไปแล้ว บุญที่เราทำก็เพียงชดเชยความเสียใจ ไม่อาจย้อนเวลา ความกตัญญูเริ่มที่ใจ ไม่ต้องรอให้รวยหรือพร้อม แค่ยิ้ม พูดดี และดูแลท่านด้วยอันยิ่งใหญ่ก็บุญแล้ว